สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กระทรวงแรงงานนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ ประธานมูลนิธิเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเข้ายื่นหนังสือถึงนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขอให้ตั้งกรรมการสอบสวนนักการเมืองข้าราชการประจำอดีตข้าราชการคนสนิทนักการเมืองภรรยาข้าราชการประจำเอกชนฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชากรณีร่วมการเรียกรับส่วยการขึ้นทะเบียนแรงงานกัมพูชารวมเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทหัวละกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนายมงคลกิตติ์บอกว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ กำลังดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่เพียงแต่ว่าเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปได้แค่ฝ่ายกัมพูชาเป็นส่วนใหญ่ส่วนฝ่ายไทยเป็นระบบเงินสดมากกว่าวันนี้จึงนำข้อมูลฝ่ายไทยมายื่นให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตรวจสอบข้อเท็จจริงและตั้งกรรมการสอบบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายข้าราชการประจำของกรมการจัดหางานสองคนเป็นผู้บริหารระดับสูง โดยมีอดีตข้าราชการประจำอักษร พี เป็นกุนซือใหญ่และเป็นคนจัดการทั้งหมดแทนฝ่ายการเมืองชุดที่ผ่านมาซึ่งการเรียกรับส่วยขึ้นทะเบียนแรงงานกัมพูชาจำนวนกว่า สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คนมูลค่าความเสียหายกว่าเจ็ดร้อยล้านบาทเฉลี่ยหัวละกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแบ่งค่าหัวฝ่ายไทยครึ่งหนึ่งและกัมพูชาครึ่งหนึ่งฝากให้นายพงศ์กวินวางมาตรการป้องกันส่วยแรงงานเมียนมาคาดวงเงินหมุนเวียนกว่า สามพัน ล้านบาทที่ขณะนี้เตรียมขึ้นทะเบียนพิสูจน์สัญชาติผ่านศูนย์ ซี ไอ ประมาณ สองล้านคนรวมถึงแรงงานลาวก็มีการเรียกเก็บส่วยแล้วเช่นกันแต่ก็มีน้อยเพราะแรงงานลาวในไทยมีจำนวนไม่มาก นายมงคลกิตติ์บอกว่ากรณีก่อนหน้านี้นายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขอให้ตั้งกรรมการสอบกรณีข้อสงสัย ว่ากรมการจัดหางานอาจเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนที่ชนะการประมูลงานโครงการจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงานและให้บริการรับคำขอและแจ้งการทำงานของคนต่างด้าวมูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทยังส่งมอบงานไม่ได้ต้องถูกปรับกว่า สามร้อย ล้านบาทเรื่องยังอยู่ที่คณะกรรมาธิการปปช นายมงคลกิตติ์บอกว่ากังวลว่าหากนำระบบนี้มาใช้โดยให้เอกชนเข้ามาดำเนินการแทนอาจเอื้อประโยชน์ให้มีการตั้งโปรแกรมที่ทำให้ระบบช้าสามารถเรียกรับส่วยเพิ่มได้เหมือนกับเป็นการบริหารแทนฝ่ายการเมืองและนำเงินส่วยมาบริจาคช่วงใกล้เลือกตั้งจึงฝากเป็นโจทย์ให้รัฐมนตรีแรงงานคนใหม่ควบคุมดูแลป้องกันไม่ให้เกิดการเรียกรับประโยชน์เกิดขึ้นด้านนายสรัญญสันวีรกุลสุนทรคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นตัวแทนรับหนังสือกล่าวว่าหลังจากนี้จะนำเรียนรัฐมนตรีและทางกระทรวงจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหากพบว่ามีการกระทำผิดจริงจะดำเนินการตามกฎหมายจนถึงที่สุดแต่หากไม่พบว่ามีความผิดตามที่ร้องเรียนก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายยืนยันไม่นิ่งเฉยต้องมีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยจะเร่งรัดให้รวดเร็วไขข้อสงสัยของสังคม
สัญชาตินะลาวพม่ากัมพูชา
โอเค
ตอนนี้สาส่วยพม่าเนี่ยยังไม่เริ่มประมาณสองล้านคนแต่จะเริ่ม กันหลังยี่สิบมั้งแต่ตอนนี้มันกำลังจะเลื่อนมั้ง
ครับ
อ่า แต่ไอ้กัมพูชาไอ้พม่าเอากัมพูชาก่อนละกันกัมพูชามีประมาณสอง ประมาณสองแสนแปดหมื่นกว่าคนที่ขึ้นทะเบียน
ครับ
แต่ที่ไม่ขึ้นทะเบียนเนี่ย มีประมาณแล้วก็ที่ขึ้นทะเบียนแล้วยังไม่หมดอายุอีกประมาณสักห้าแสนคน
อืม
นอกระบบประมาณสามแสน
ครับ
อันนั้นตำรวจจะเก็บส่วยประมาณเดือนละประมาณหกร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วแต่โซนแต่ตำรวจมันมีหลายคนนะไม่ได้บอกว่าใครนะ
ครับ
อันนั้นคือในระบบแต่พอขึ้นทะเบียนเสร็จปุ๊บก็จะต้องมาลงทะเบียนที่กรมการจัดหางาน
ครับ
กรมการจัดหางานก็จะตั้งสร้างโปรแกรมขึ้นมาอันหนึ่ง
อืม
เพื่อมาเช็ค name list
อ่าฮะ
เพื่อมาเช็ค name list ก็จะมีระบบระบบหลังบ้าน
ก็คือไอ้แปดร้อยที่ไอ้ที่ที่ที่ศรีสุวรรณมายื่นมานั่นคืออันนี้ใช่ไหม
คนละส่วนกัน
เอาคนส่วนอ่ะ
อันนั้นคือเอ่ออันนั้นของใบอนุญาตแรงงานต่างด้าวโดยได้สัมปทานจากกรมการจัดหางานยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
แต่ณปัจจุบันระบบปกติคือกรมการจัดหางานยังต้องดำเนินการต่อ
โอเค
เพราะฉะนั้นก็จะมีระบบหลังบ้านเวลา บริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะขึ้นทะเบียนเขาก็จะผ่านบริษัทจัดหางานแต่ละโซนกัน
ครับ
แล้วก็ลงทะเบียนตามระบบออนไลน์
ครับ
แล้วก็จะมีการคีย์เข้าระบบ แต่การคีย์เข้าระบบเนี่ยโดยปกติถ้าคีย์เข้าเลยแล้วผ่านหมดเลยเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายส่วย
ครับ
แต่ถ้าคีย์แล้วมีการเลือกปฏิบัติ ก็หมายความว่ามีระบบจ่ายส่วยว่าต้องเช็คก่อนว่าบริษัทนี้มีห้าร้อยคนพันคนเนี่ยมีตามรายชื่อนี้เคลียร์หลังบ้านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราค่อย enter
อืม
เมื่อ enter เสร็จปุ๊บก็จะทำให้ระบบนี้ clear cut เรียบร้อยแปลว่าจ่ายส่วยแล้ว
ครับ
จ่ายส่วยก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
ที่ ดี เอส ไอ ตรวจสอบมันมีสองส่วนคือส่วนของกัมพูชา
อืม
ก็จะมี ในหน้าของกัมพูชาเจ้าที่รัฐกัมพูชาเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่าแต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับฮุนเซนนะ
อ่า
เดี๋ยวเขาโดนหมิ่นประมาทเอาแล้วฝ่ายไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
แต่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อหัวเนี่ยถ้าคูณ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คนก็ประมาณสักเจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยสามสิบกว่าล้าน หนึ่ง
ไอ้พันสองร้อยห้าสิบบาทนั้นมาจากไหน
พันสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมันเป็นการส่วยมันแบ่งกันตั้งแต่หัวยันท้าย
อืม
หัวยันท้ายก็คือผ่านบริษัทจัดหางาน
อืม
บริษัทจัดหางานโต้โผเนี่ยก็จะเป็นนายเอส
ครับ
หาอะไรมาปิดหน้าหน่อย
อ่ะปิดให้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ปิดหน้าหน่อยอ่าอ่านายเอสนายเอสก่อนปิดหน้าก่อนนายเอสเนี่ยจะเป็นโต้โผ
โอเค ครับ
อ่าโต้โผมี มีไปยังบริษัทบนจหลายๆคนที่เขาจะมีโรงงานต่างๆก็เข้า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 รูนี้แต่คนเนี้ย
โอเค ครับ
เป็นลูกน้องของอดีตข้าราชการประจำระดับสูงของกระทรวงแรงงานคนหนึ่ง
อืม
ชื่อมิสเตอร์พี
อืม
เอ่อมิสเตอร์พีเนี่ยอันนี้เป็นลูกน้องเก่า
อืม
เป็นคนจัดการแทนเพราะเอ่อเพราะนักการเมืองชุดที่แล้วเนี่ยเขาไม่รู้จัก
อืม
ไม่ชำนาญก็เลยให้ข้าราชการประจำเนี่ย มิสเตอร์พีเนี่ยเป็นคนจัดการให้
โอเค
อ่าระดับสูงนะเป็นระดับพญาอ่าเป็นระดับพญาเป็นคนจัดการให้ เพราะฉะนั้นไอ้พันสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันแบ่งใครบ้าง ก็จะแบ่งเท่าที่ทราบเนี่ยแบ่ง แบ่งนักการเมือง พี พี เนี่ยประมาณ ห้าประมาณ สามถึงห้าร้อย ต่อหัว
อืม
ก็คูณเข้าไป สองแสน กว่าคน อ่าแบ่งผ่านผ่านลูกลูกชายแล้วก็เพื่อนลูกชายชื่อไอ้ป๋อง ชื่อไอ้ป๋อง อ่าชื่อไอ้ป๋องเพราะฉะนั้นไอ้ห้าร้อยจะไปอยู่ตรงจุดนี้
ครับ
ก็จะมีเลขา เออีกคนหนึ่ง
อืม
ที่มีเอี่ยวด้วยน่าจะหัวละประมาณ ห้าสิบบาทมั้ง
อืม
หรือร้อยหนึ่ง แล้วก็จะมีข้าราชการประจำที่เกี่ยวกับกรมการจัดหางานอยู่ประมาณสองท่านด้วยกัน
อืม
ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ก็ประสานกันแล้วก็ตอนเนี้ย ส่วนหัวหน้าใหญ่อ่ะ น่าจะได้ประมาณสักหัวละประมาณสักสองร้อย สามร้อย
อืม
แต่พวกบริษัทจัดหางานเขาก็ต้องต้องต้องได้ด้วย
ครับ
ได้ค่าในหน้าแต่โรงงานต่างๆเนี่ยเขาจะไปเก็บอีกทีหนึ่งไม่ใช่เก็บ
อืม
สองพันห้าร้อย ไปเก็บประมาณ สามพัน
อืม
เขาก็จะไปเรียกกับลูกน้องเขาอีกทีหนึ่งที่เป็นลูกจ้างใน ในโรงงานดังกล่าวก็เบ็ดเสร็จเนี่ย
ครับ
ฝ่ายไทยเนี่ยน่าจะอยู่ส่วยประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้าน
ครับ
เจ็ดร้อยกว่าล้านที่ ดี เอส ไอ ตรวจสอบเนี่ยมันแค่โอนมายังฝ่ายไทยแค่ร้อยกว่าล้าน
อืม
แต่มันจะมีทั้งเงินสดแล้วก็เงิน เงินในระบบ
ครับ
ผ่านผ่านโพยเขาเรียกผ่านบัญชีม้านะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือส่วยของแรงงานต่างด้าวเพราะฉะนั้นอันนี้มันเชื่อมกับฝ่ายการเมืองแน่นอนแล้วก็จะมีข้าราชการประจำเป็นคนจัดการให้
ครับ
แล้วก็มีอดีตข้าราชการประจำด้วยที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น มันมันมีมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมี
ครับ
มันมีมานานส่วนพม่าเนี่ย กำลังจะเริ่ม พม่าเนี่ยตอนนี้เขาเก็บภาษี หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ครับ
คือในระบบในระบบต่อหัวแล้วอีกแปดร้อยเจ็ดสิบบาทเป็นค่าค่าระบบที่มีใบเสร็จ ก็ประมาณสัก สองพันหกร้อย เอ้ย สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บวกกับ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ประมาณ สองพันหกร้อย แล้วก็ยังมีอีกประมาณค่าค่าโสหุ้ยเนี่ยค่าจัดการอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาท
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยจะมี มีส่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เมื่อก่อนนี้มีไอ้ระบบนี้ไม่มีตมเข้ามาเกี่ยวข้องตมนี่ต่างหาก
อืม
ตมปกติเนี่ยจะประมาณหัวละห้าร้อย
ครับ
อืมหัวละห้าร้อยเพราะฉะนั้นแรงงานที่ขึ้นทะเบียนก็คือแรงงานที่เข้ามาตามระบบ ไม่ต้องจ่ายรายเดือนให้กับตำรวจ
ครับ
แต่พอเข้าระบบแล้วเนี่ย ก็จะมาจ่ายให้กับ ผ่านบริษัทบนจต่างๆแล้วก็ให้กับฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องทั้งระบบ เท่าที่เช็คเนี่ยถ้า ถ้าเป็นเมียนมาเนี่ยที่จะมีการในสมัยรัฐมนตรีโฟมเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ดำเนินการนะนะ ก็ประมาณจะเปิดศูนย์ ซี ไอ ประมาณสองล้านกว่าคน ซึ่งมันจะมีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อหัวที่เป็นส่วนเกินที่ไม่มีใบเสร็จก็จะประมาณ สามพัน กว่าล้าน ที่จะเกิดขึ้น ถ้ารัฐมนตรีโฟมบริหารดีไอ้ตรงนี้มันก็จะน้อย อ่าถ้าแบบอ่าปิดหูปิดตาก็ประมาณนี้หรืออาจจะมากกว่า ประมาณนี้ก็เลยฝากท่านเลขาหรือที่ปรึกษาเนี่ยฮะท่านรัฐมนตรีโฟมเนี่ยไปจัดการแล้วในรายละเอียดเนี่ยมีมีตัวชื่อบุคคลหมด
ลงในนี้เลย
ชื่อบุคคลหมด
ครับโอเค
นะฮะ แล้วก็ไอ้ที่ไม่ได้ใส่ไปเนี่ยที่ไม่ได้ใส่ไปคืออดีตข้าราชการประจำ พี ที่เป็นหัวหน้าของไอ้นี่
ครับ
อ่า น่าจะรู้จัก อ่าน่าจะรู้จักระดับสูง
แต่เราก็เลยน่าจะใส่ชื่อไปด้วยนะจริงๆ
ฮะเดี๋ยวเราใส่ชื่อเพิ่มอ่า
เราจะได้รู้ ถ้าเราลองบางทีเราก็ไม่รู้หรอก
อ่าเพิ่งเช็คเพิ่งเช็คเพิ่งเช็คข้อมูล
เพิ่งมาเพิ่งมาได้ยังเพิ่งมาได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ
เพิ่งเช็คข้อมูลอ่าเพิ่งเช็คข้อมูลเพิ่งเช็คข้อมูล
ยังยังตั้งเข้าครม.ไม่ทันเลยตำแหน่งที่มาช่วย
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือนี่คือระบบระบบของส่วยแม้กระทรวงแรงงานเนี่ยงบประมาณน้อยแต่ส่วยเยอะ อ่าส่วยเยอะถ้ารัฐมนตรีบริหารดีส่วยก็เยอะ บริหารเอ้ยส่วยน้อยเดี๋ยวบริหารดีก็ส่วยน้อยถ้าบริหารแย่เอ้ยไม่บริหารดีก็ส่วยน้อยถ้าบริหารแย่ๆก็ส่วยเยอะ ถ้าส่วยเยอะโดยส่วนใหญ่ส่วยพวกนี้เอาไว้เอาไว้ไปให้สสเอาไว้ซื้อเสียงเลือกตั้งเขตละแปดสิบล้าน เขตละแปดสิบล้าน
ก็ตอนนี้ก็ท่าน รับไว้ก็ผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีผมเนี่ย น่าจะเรียนรู้แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องนี้
รัฐมนตรีโฟมแกคงคงยังไม่เคยยุ่งเรื่องพวกนี้
ครับท่านท่านไม่ยุ่งไม่ยุ่งอยู่นี้แล้วก็ท่านได้บอกทีมงานว่า
อ่าไม่เคยยุ่ง อ่า แล้วก็
เราต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งและความตั้งใจ
ฝากรัฐมนตรีโฟมไว้ด้วยว่าคนที่จะมาจัดการเรื่องนี้จะเป็นอดีตสสชลบุรี มาจัดการเรื่องศูนย์ ซี ไอ เมียนมา เพราะแกเคยได้สัมปทานศูนย์ ซี ไอ เมียนมาในรัฐบาลชุดที่แล้ว
สสชลบุรีด้วย
อ่าอดีตสสชลบุรี พรรคพลังประชารัฐเดิม
อ๋อ ไม่ใช่ผมมั้ง
ฮะ
ผมไม่ใช่ผม
ที่จังหวัดอะไรอ่ะ
<laughs> ผมปากผมอยู่บัญชีรายชื่อ
อ่า อ่าบัญชีรายชื่อไม่เกี่ยวคือจะเป็นคนมาจัดการเรื่องศูนย์
ครับ
ซี ไอ
อ๋อ
เพราะศูนย์ ซี ไอ เนี่ยจะมีการเก็บส่วยหัวละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ของเมียนมาสองล้านคน สองล้านคน ก็ฝาก ท่านรัฐมนตรีโฟมด้วยท่านเลขาท่านที่ปรึกษาด้วยว่า ถ้าบริหารจัดการดีๆก็คอร์รัปชันก็น้อยแต่ถ้าคอร์รัปชันน้อยจะมีเงินซื้อเสียงน้อย จะมีปัญหากับพรรคหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็แต่ที่รู้ๆก็คือพี่รู้เยอะกว่าผมไงเนี่ย
รู้เยอะสิ
พี่รู้เยอะกว่าผมไงเนี่ยรู้ได้ไงเนี่ยผมยังไม่ได้ไอ้ทาง
ก็เป็นผมเป็นคนอภิปราย
อ่าใช่ไหมเออ
อภิปรายรัฐบาลชุดที่แล้วชุดที่แล้วชุดที่แล้ว
ครับ โอเคครับ
อืม เป็นคนอภิปราย
ก็รัฐบาลชุดที่แล้วก็เป็นเรื่องของรัฐบาลชุดที่แล้วครับ
อันนี้ชุดนี้ยังไม่มี
อ่ารัฐมนตรีชุดที่แล้วก็เป็นเรื่องของรัฐมนตรีชุดที่แล้ว
อืมชุดที่แล้ว ก็ชุดนี้ยังไม่มีอะไรชุดนี้ไม่มีอะไรถ้ามีอะไรผมจะบอก
ครับ ครับ
ดีครับดี
อ่า
อยากให้ให้ท่านมงคลกิตติ์นะในฐานะสสเก่าพวกเก่าเนี่ยนะ
ครับผม
ได้ช่วยกันช่วยตรวจสอบเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า
ครับ
ก็คือเขาเรียกป้อมปรามก่อน
ครับ
ป้อมปรามป้อมปรามป้อมปรามเพราะว่าเดี๋ยว ซี ไอ เนี่ยอันนี้มันแค่เจ็ดร้อยกว่าล้าน
ครับ
ที่ผ่านไปแล้วเพิ่งผ่านไปกัมพูชาแต่เมียนมาเนี่ย สามพัน กว่าล้าน สามพัน กว่าล้าน
ครับ
ก็ฝากด้วยแล้วกัน
ครับ
โอเค
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ท่านพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย มาตรวจสอบเรื่องส่วยที่ผ่านมาก็คือส่วยแรงงานกัมพูชา ซึ่งตอนนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่เพียงแต่ว่า โดยส่วนใหญ่มันยังไปได้แค่ฝ่ายกัมพูชาเท่านั้นแต่ตอนนี้เอาข้อมูลฝ่ายไทยมาให้ ฝ่ายไทยมาให้ก็จะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายข้าราชการประจำ ซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เรื่องเรื่องส่วยแรงงานกัมพูชาเนี่ยได้รับการปรึกษาคนที่เป็นกุนซือใหญ่ก็เป็นข้าราชการประจำอดีตอดีตข้าราชการประจำเป็นกุนซือใหญ่ อักษรยื้อชื่อว่าพีเป็นคนจัดการทั้งหมด อ่าเพราะว่า ฝ่ายการเมืองชุดที่แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องนี้แต่คนนี้เป็นคนจัดการให้ อ่าก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมๆอ่ะสองแสนแปด สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันคนอ่ะ ก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าละเจ็ดร้อยกว่าล้านแต่มันแบ่งคนละครึ่งฝ่ายกัมพูชาครึ่งหนึ่งฝ่ายไทยครึ่งหนึ่ง
เส้นทางการเงินที่ ดี เอส ไอ
ก็ก็คือได้ได้ส่วนหนึ่งก็คือเน้นคือเส้นทางการเงินแบบเขาเรียกว่าผ่านระบบบัญชีเนื่องจากว่า
ยังไม่
ทางในหน้ากัมพูชาจากเจ้าที่รัฐกัมพูชาไม่ค่อยรัดกุม แต่ทางฝ่ายไทยเนี่ยรัดกุมมากกว่าก็จะไม่ผ่านระบบเงินสดเอ่อระบบระบบเงินเงินผ่านบัญชีใช้เป็นระบบเงินสดมากกว่า
แล้วข้อเสนอของพี่เต้เนี่ยค่ะเสนอให้กระทรวงให้
ตรวจสอบก่อนอ่าตรวจสอบก่อนแล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้าราชการในกรมการจัดหางานมีอยู่ประมาณสองท่านมั้งระดับสูงนะฮะแล้วก็มีฝ่ายการเมืองผมไม่รู้ว่าฝ่ายการเมืองอาจจะต้องสรุปแล้วก็ส่งปปช อ่าอะไรประมาณนี้ฝ่ายการเมืองอ่าแล้วก็ในส่วนที่จะให้เพิ่มเติมก็คือเรื่องที่จะเป็นส่วยต่อไปส่วย สามพัน ล้านก็คือส่วยแรงงานเมียนมาสองล้านคนที่ขึ้นขึ้นทะเบียนกำลังจะขึ้นทะเบียนเปิดศูนย์ ซี ไอ เพราะว่าศูนย์ ซี ไอ มันในระบบมัน สองพันหกร้อย อ่ะ มัน หนึ่งพันแปดร้อย บวกกับแปดร้อยเจ็ดสิบประมาณสักเนี่ยประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย แล้วมันจะมีบวกอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อันนี้เป็นส่วยนอกระบบของแรงงานเมียนมาซึ่งยังไม่เกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้น ก็เลย เลยมาอดีตอดีตก็คือผ่านหมาดๆก็คือกัมพูชา กัมพูชาต่อไปก็เมียนมา ลาวมีน้อยเพราะว่าแรงงานมีน้อยครับผม
พี่ยิ้มนะคะพอรับหนังสือแล้วจะดำเนินการยังไง
ก็โอเคครับรับหนังสือแล้วก็คงต้องไม่นำเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วถ้าเกิดเอ่อก็ต้องคณะอ่ะถ้าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ก็อย่างที่เรียนเหมือนแต่เนี่ยครับถ้าถ้าผิดเราก็ต้องว่ากันไปตามผิดถูกไหมครับแต่ถ้าอันไหนถ้าไม่ผิดเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางข้าราชการด้วยแต่ยังไงท่านรัฐมนตรีรับเรื่องแล้วก็จะไม่นิ่งเฉยครับยังไงตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเพื่อเอ่อไขข้อสงสัยของสังคมได้แน่นอนครับ
ตอนนี้มีมีมีเรื่องนี้ประเด็นนี้มีสองท่านแล้วที่มาร้อง การตั้งกรรมการสอบเนี่ยมันต้องเร่งด่วนหรือเร็วขนาดไหนคะ
ก็คือไอ้ชุดแรกเนี่ยมีได้ ท่านท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีได้ปรึกษากับท่านปลัดละก็กำลังร่างโครงสร้างตัวชื่อคณะกรรมการที่จะตรวจสอบ ครับ
เป็นบุคคลภายนอกหรือภายในคะที่จะมาตรวจสอบกัน
เอ่อ เบื้องต้นเท่าที่ทราบน่าจะเป็นบุคคลภายในที่มีตำแหน่งสูงกว่าที่ที่บุคคลที่โดนร้องเรียนครับ
ภายในกี่วันพอจะได้
ภายในกี่วันล่ะครับ
ที่จะที่จะเกิดกรรมการตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
คณะกรรมการใช่ไหมครับเดี๋ยวเร่งรัดให้ครับอยากอยากให้ไวเหมือนกันเพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ
ก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือครั้งที่แล้วที่พี่ศรีสุวรรณมาร้องเนี่ยร้องเรื่องกรณีกรมการจัดหางานให้สัมปทานกับบริษัท ที่รับสัมปทานไป เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านใช่ป่ะแล้วยังส่งมอบงานไม่ได้โดนปรับประมาณสามร้อยสามสิบล้านเนี่ยเรื่องนี้อยู่ที่กรรมาธิการปปช ซึ่งเราเกรงว่าระบบนี้พอมาเทคโอเวอร์กรมการจัดหางานปกติกรมการจัดหางานแต่ละจังหวัดเป็นคนดำเนินการเองเรื่องใบอนุญาตแรงงานต่อไปก็จะให้สัมปทานบริษัทนี้ไปเมื่อสัมปทานบริษัทนี้ไปบริษัทนี้ก็สามารถตั้งคอขวดสามารถทำโปรแกรมเมอร์ name ลง name list ที่ทำให้ระบบมันช้าแล้วสามารถเรียกเพิ่มได้ เหมือนกับเป็นคนบริหารจัดการแทนฝ่ายการเมืองอ่ะแล้วก็เอาส่วยนั้นมาบริจาคเงินช่วงใกล้เลือกตั้ง อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งคือเอาง่ายๆคือกรมการจัดหางานเดิมที่ทำเองทำเองก็มีระบบระบบระบบแบบนี้ใช่ป่ะที่มีส่วยแบบนี้แต่พอโยนไปให้กรมบริษัทบริษัทก็จะทำหน้าที่แทนไง
ต้องฝากเป็นโจทย์ให้รัฐมนตรี
ได้ครับ
มันก็เหนื่อยนิดนึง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 
ใช่ไหมคะ
เข้ามาใหม่ๆเอาตรงๆนัวเลยครับนัวเลย
เหนื่อยเหนื่อยนิดนึง
นัวเลยครับตอนนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ผมครับ